มาเริ่มที่แอปพลิเคชันที่จะช่วยบริหารจัดการโปรเจกต์ต่างๆภายในทีม ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นด้านทรัพยากร เวลา บุคลากร และค่าใช้จ่าย เป็นเครื่องมือที่จะเข้ามาช่วยตั้งแต่ Planning Management Tracking รวมไปถึงการดูภาพรวมการทำงานให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นระบบมากยิ่งขึ้น สำหรับใครที่กำลัง work from home อยู่นะคะ แน่นอนว่าอาจจะเกิดปัญหาในเรื่องของการสื่อสาร และการทำงานร่วมกันนั้น คงเป็นเรื่องที่ยากกว่าการทำงานแบบเจอหน้ากันในออฟฟิศ ด้วยเหตุผลนี้ Project Management App จะเข้ามาช่วยให้คุณควบคุมทุกอย่าง และรับมือกับความวุ่นวายที่เกิดขึ้นได้ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกที่ Manager ต้องการ Assign งานให้กับบุคลากรในทีม เพื่อดำเนินงานตามแผนการที่กำหนดให้ สามารถทำได้ง่ายๆ ด้วยการคีย์ข้อมูลของคุณลงในแอปพลิเคชันฟอร์ม เลือกระบุบุคคลที่ต้องการให้รับผิดชอบในแต่ละโปรเจกต์จากฐานข้อมูลพนักงานภายในบริษัท ระบุรายละเอียดงาน เลือก Job Type ของงาน ระบุ Topic ของงาน หรือว่าในส่วนของการกำหนดอีเวนต์ ให้รายละเอียดข้อมูลพนักงานเพิ่มเติม เพื่อที่จะแจ้งให้ทราบสำหรับการมอบหมายงานนี้ รวมไปถึงกำหนด Priority ของงานที่มอบหมาย กำหนดวัน Deadline ที่ต้องการให้ส่งมอบ ตรวจสอบคำสั่งมอบหมาย และส่งไปยังผู้ที่รับผิดชอบเพื่อแจ้งให้ทราบ ผู้ที่ถูก Assign งานจะได้รับแจ้งเตือนทั้งทางอีเมลและบน mobile application ซึ่งถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ทำงานอยู่ที่ออฟฟิศ คุณก็สามารถที่จะได้รับแจ้งเตือน แล้วก็สามารถทำงานผ่าน mobile application ได้ทันที เมื่อคุณทำงานเสร็จสิ้นแล้ว คุณสามารถที่จะอัปเดต status งานของคุณผ่าน mobile app เข้าไปคีย์ข้อมูล กรอกข้อมูลรายละเอียดต่างๆ อัปเดต status งาน รวมไปถึงแจ้งรายละเอียดงาน detail ต่างๆ เพิ่มเติมไปในช่องคอมเมนต์ และแจ้งให้ทาง Manager ทราบได้ หรือจะมีการแนบรูปเพิ่มเติม ถ่ายรูปหน้างานเพิ่มเติม ก็สามารถที่จะ add รูปเข้าไปในแอปพลิเคชันนี้ได้ทันทีนะคะ สะดวกมากๆเลย ไม่ต้องสวิตช์ไปใช้หลายแอปพลิเคชันด้วยนะคะ ถ่ายรูปแล้วก็แนบเข้าไปใน record ได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ คุณก็จะอัปเดตในส่วนของข้อมูลการทำงานแบบเรียลไทม์แล้ว สามารถที่จะส่งไปให้ทาง Manager เพื่อที่จะตรวจสอบงานที่ถูก assign มาได้ทันทีเลยค่ะ หรือในส่วนตรงนี้เองนะคะ คุณก็ยังจะสามารถที่จะคอมเมนต์แจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมไปในช่อง chat box ให้ทาง Manager ทราบได้อีกด้วย เราสามารถระบุ mention ไปยังบุคคลที่เกี่ยวข้อง หรือคนที่เราต้องการให้มาตอบคอมเมนต์ในส่วนตรงนี้นะคะ ผ่านช่องคอมเมนต์ตรงนี้ได้เลยค่ะ ตรวจสอบในส่วนของ History งานได้ด้วยนะคะ ว่าเราดำเนินการอะไรไปแล้วบ้าง จริงๆ ตรงนี้นะคะ จะดำเนินการเก็บ History หรือว่า log การทำงานเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นที่มีการกรอก Record มาเลยค่ะ จนจบในส่วนของ Process การทำงานของแอปพลิเคชัน Project Management นี้เลยนะคะ เมื่อผู้ที่ถูก assign งานนะคะดำเนินงานเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยจะมี notification แจ้งเตือนมายัง Manager ว่ามีงานถูกอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่ง notification เนี่ยก็จะแจ้งเตือนทั้งในอีเมล และบน mobile application ด้วยนะคะ สามารถตรวจสอบรายละเอียดงานที่เรามีการมอบหมายไปว่าถูกดำเนินการเสร็จสิ้นหรือยัง มีอะไรจะต้องมีการอัปเดตแก้ไขอะไรเพิ่มเติมไหม อยากจะมีการ mention พูดคุยสื่อสารกันเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถที่จะคุยผ่านช่อง chat box ได้อีกด้วย จะดู History ที่มีการดำเนินงานไปว่ามีใครทำอะไรกับข้อมูลใน Record นี้บ้างก็สามารถตรวจสอบได้ หรือจะดูในส่วนของ Report นะคะ ในรูปแบบกราฟต่างๆเนี่ยได้อย่าง real time เลย อยากได้กราฟหน้าตาแบบไหน เป็นกราฟแท่งกราฟเส้นกราฟวงกลม ข้อมูลต่างๆที่เราต้องการดูมีช่องไหนบ้าง Record ไหนบ้าง สามารถที่จะ fill ข้อมูลที่เราต้องการเนี่ยแล้วก็ apply ใช้ได้ทันทีอีกด้วยนะคะ ซึ่งตัวกราฟนะคะ หน้าตาก็จะออกมาสวย แล้วก็พร้อมใช้งานดูง่าย แล้วก็สามารถเอาเข้าไปในที่ประชุมสำหรับการ meeting ต่อไปได้ทันทีอีกด้วยนะคะ ส่วนตัว report นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถนำไปปรับใช้ได้หลากหลายรูปแบบเลย ในส่วนตัวอย่างนะคะ เราจะนำไปดูในเรื่องของ Project Management เนี่ยอาจจะดูตาม job งานต่างๆได้นะคะ ว่างานที่ assign ไปเนี่ยแต่ละ job เนี่ยมีงานอะไรบ้างนะคะ หรือว่าในส่วนของ priority ต่างๆ ที่เรามีการจัดลำดับความสำคัญไว้เนี่ยมีงานแต่ละอย่างเนี่ยค้างอยู่ที่ priority ไหนบ้าง หรือว่าดูในส่วนของ job status งานแต่ละอย่างนะคะว่าตอนนี้งานมีอยู่ pending อยู่ที่ขั้นตอนไหน delay ไปแล้วกี่ process นะคะ หรือว่าในส่วนของ job ไหนที่ complete ไปแล้วบ้าง ซึ่งตัว report ตรงนี้ค่ะ เราสามารถ generate ออกมาได้แบบ real time เลยนะคะ